สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดบ้านสุดหรูครั้งแรก เนย โชติกา จากน้ำพักน้ำแรงเพื่อลูกชาย ขึ้นชื่อว่าเป็นนางร้ายหน้าสวยที่เล่นละครมากี่เรื่องต่อกี่เรื่อง ก็โด่งดังตลอด สำหรับเนย โชติกา วงศ์วิลาศ ที่ตอนนี้มีครอบครัวและลูกชายที่น่ารักหนึ่งคน แต่กว่าเจ้าตัวจะมาถึงวันนี้ มีชื่อเสียงเงินทองและร่ำรวย ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย หรือมีแค่ความสวยอย่างเดียวนอกจากจะทำงานวงการบันเทิงแล้ว เนยยังทำธุรกิจส่วนตัว ด้านผลิตภัณฑ์ความงามที่สร้างรายได้มหาศาล เลี้ยงดูพ่อแม่ ครอบครัวและลูกชายได้เป็นอย่างดี ล่าสุดเจ้าตัวยอมเปิดบ้านมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้าน ให้รายการดังตีท้ายครัวทางช่องสาม ได้เข้ามาเยี่ยมชม โดยเนยเล่าให้ฟังว่า ตนเองทำผลิตภัณฑ์แต่งหน้า ทำมา สี่ ปี อูฟูมากๆ จนมีเงินซื้อบ้านสุดหรูสองชั้นที่มีลิฟต์จริงๆ ตั้งใจว่าจะสร้างไว้ให้น้องอคินลูกชาย บ้านหลังนี้เพิ่งซื้อมาได้ตอนท้องสองเดือน ตั้งแต่ยังเป็นเสา เราก็ออกแบบเอง แต่งบ้านเองหมด เตรียมมีลูกคนที่สองปีนี้ บ้านและรถต่างๆ เป็นน้ำพักน้ำแรงของตนที่สู้มากับอาร์มผู้เป็นสามี เพื่อให้ได้บ้านหลังนี้เราทั้งคู่ต่างคนต่างก็ทำธุรกิจของตัวเอง แต่ก็ช่วยกันบ้าง ถึงแม้ว่าบ้านจะหรูหราขนาดไหน หลังบ้านก็ยังปลูกพืชผักสวนครัว เช่น ตำลึง คะน้ามะเขือยาว ผักบุ้ง ผักกาดขาว ลูกก็กินผักหลังบ้านนี้ อาร์มยังเปิดใจเล่าด้วยว่า ตั้งแต่แต่งงาน เนยดูแลทั้งสามีทั้งน้องอคินดีมาก เนยดีจริงๆ เขาขยัน เก่ง ทำงานตลอดเวลา เลือกภรรยาได้ถูกแล้ว ภูมิใจในตัวเขา เนยบอกว่าแต่งงานแล้วจะเลิกทำงานก็ไม่ได้ เพราะเราชอบทำงาน อยากสร้างทุกอย่างไว้ให้ลูก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที News อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ